โย่สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ donutstyle แล้ว <laughs> นี่เราวันนี้เรามาร่วมทริปกับร้านยศเจริญนะครับ นี่เป็นไงสมาชิกวันนี้ เพียบเลย จำนวนประมาณ 20 คัน ตอนนี้เราอยู่ที่
อ่างเก็บน้ำห้วยปือ
ห้วยปรือห้วยปรือ <laughs> นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ ก็สมาชิกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว จะไปตรงไหนต่อ เดี๋ยวผมถ่ายให้เป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เขื่อนขุนด่านประชาประการชน ไม่พูดไม่ถูกเลย วันนี้เขาปล่อยน้ำ ตรงนี้ด้วยนะครับวันนี้เขื่อนเขาปล่อยน้ำด้วยเราไปดู เขาปล่อยน้ำกันดีกว่าบรรยากาศก็ ร่มรื่นดีครับวันนี้แดดไม่แรงมาก นี่วันนี้เขาปล่อยน้ำด้วย บรรยากาศก็ ร่มรื่นครับวันนี้ เย็น อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาเล่นล่องแก่งกันที่ RATV นครนายกกันนะครับ นี่ นะ ก็จะมีทั้งล่องแก่งมี ATV มียิงปืน ก็มีหลายอย่างนี่ก็สมาชิกก็รอเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นไปดูกันตอนเล่นล่องแก่งเลย ไป จะขึ้นเรือกันแล้ว ได้ครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ต้องให้อาชีได้เล่น
ไปเรือให้ไงสบายสัตว์
ไปแก รับบทเป็น
<laughs> รับบทเป็นคนพายเรืออีกแล้ว นี่มันแค่เริ่มต้นนะครับ นี่มันแค่เริ่มต้นไปเรื่อยๆก่อน เออ ยังไม่ได้เริ่มเลยเปียกแล้ว เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
ห้ามซูมนะครับห้ามซูม
ได้เวลาแล้วทุกคน ได้เวลาแล้ว ไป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  ไม่ มึงพายได้เลยเดี๋ยวเขาหางเสือมีหางเสืออยู่
เรียกประกันด้วยเรียกประกันด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเรียกประกันด้วย โอ้เรือแรงเรือแรง
เรียกประกันครับ
พาแม่บ้านมาพายเรือวันนี้บอกเลย
โอ้ยชนแล้ว
เอาเร็วเร็ว
ชนแล้ว
โอ้โห เอา หัวไม่เปียกใช่ไหม
ทนแล้ว
น้องตัวเราไม่เปียกแหละ
เนี่ยหาเรื่องตลอดเราเนี่ยเนี่ยหาเรื่องตลอดเลยเนี่ย
หมุนไปที่เรียบร้อย หางเสือกลัวไม่ได้ภาพเหมือนกันล่ะ โชว์หนึ่งโชว์สักหนึ่ง นี่ไง นี่ไง น้ำเฮ้ยไปดิ ไปดิ ตรงนี้ก็เรียกว่าแก่งสามชั้นนี่ บริเวณมีเกาะ นี่ก็หมูสามชั้นกำลังหิวเลย
โอ้ยวันนี้
หินหินหิน
ลงครับลงครับ
ไปไหน
นะครับธงชาตินี่ครับสุดชายแดนประเทศไทยแล้วนะครับนี่ เข้าป่าไอ้เรื่องเข้าป่านี่ไอ้เรื่องเข้าป่าลำนั้นถนัด ต้องปล่อยแล้วพี่พาย ก็ดูหน่อยคน หัวเรือน่ะพาเข้าป่าตลอดก็ดูหน่อย ขออนุญาตแซงครับ ไม่ได้รีบครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ